สวัสดีครับปีนะครับศูนย์รถยนต์มือ2เต็นท์ UK Car นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้พบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมมีรถมือ2สภาพดีๆสภาพสวยๆรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ เข้ามาใหม่มาอัปเดตมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นรถ Honda City นะครับรุ่น 1.5V นะครับเป็นตัว V Plus นะครับตัวนี้เป็นปุ่ม Push Start พร้อมจอทัชสกรีนนะครับ เป็นกุญแจรีโมทแบบ Smart Key นะครับ เป็นรถปี 2014 นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กว่าโลนะครับตัวนี้ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับส่วนราคาอยู่ที่ 375,000 บาทนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหารถมือ2สภาพสวยๆไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะเข้าไปดูใน เพจ Facebook ของเรานะครับพิมพ์คำว่า UK Car รถยนต์มือ2คัดสภาพเพื่อคุณนะครับเรายังมีรถอีกมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายราคาให้เลือกให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่า Honda City ตัวนี้มีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบนอกกันก่อนนะครับ สำหรับเจ้าตัว Honda City ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น Minor Change แล้วนะครับตัวกระจังหน้าจะใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวกระจังที่เป็นแบบโครเมียมก็จะใหญ่ขึ้นแล้วครับแล้วก็จะมี โลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับตัวนี้ให้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามานะครับ สำหรับโชว์รูมของเราเต็นท์รถของเรานะครับโดยส่วนมากจะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นรถบ้านซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงนะครับ คันนี้ก็เช่นกันนะครับตัว Honda City คันนี้ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับตัวบอดี้รถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับเราการันตีให้ 100% นะครับ สำหรับตัวนี้ล้อก็จะเป็นล้อแม็กนะครับขอบ15นะครับตัวยางปี 19นะครับดอกยางเต็มนะครับ ตัวนี้ให้กระจกไฟฟ้ามองข้างปรับไฟฟ้ามาคู่หน้านะครับ ส่วนมือเปิดก็จะเป็นแบบโครเมียมที่ประตูสีบานนะครับ สำหรับตัวรถบอดี้รถผิวสีรอบนอกค่อนข้างแบบบางเดิมนะครับตัวนี้ไม่มีชนนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายก็จะแบบปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับก็จะเป็น ตัว ภายในก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนแบบก้นหอยซ้อนนะครับก็จะเป็นแบบ ก้นหอยแบบ ซ้อนกันนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็ส่วนด้านท้ายกันชนก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะครับ สำหรับโชว์รูมหรือเต็นท์รถของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับแถวต่างระดับฉิมพีนะครับ ถ้ามาจากบางบัวทองจะอยู่ก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบรมราชชนนีนะครับ ก็ ลองแวะเวียนเข้ามาชมรถตัวจริงของเราได้นะครับมาลองขับลองเทสดูนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับรถไม่มีชน น็อตไม่มีแกะไม่มีถอนนะครับน็อตฝาหน้าฝาท้ายฝากระโปรงอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของภายในห้องเครื่องยนต์กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องเครื่องยนต์นะครับ สำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับเครื่องยนต์ VTEC ตัวนี้ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับ ก็แรงม้าผมไม่แน่ใจนะครับว่า 110 หรือ 109 ประมาณนี้ผม ไม่แน่ใจนะครับถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับไม่มีแก๊สนะครับ สำหรับตัวเครื่องค่อนข้างสมบูรณ์นะครับตัวเครื่องแห้งนะครับประเก็นฝาน็อตอะไรต่างๆไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับตามนิ้วที่ผมชี้นะครับลองดูแล้วก็สีแต้มต่างๆยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับตัว เครื่องไม่มีน้ำมันซึมไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับค่อนข้างแห้งนะครับ ภายในห้องเครื่องก็ค่อนข้างสะอาดนะครับแล้วก็ตัวเครื่องไม่โทรมนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ก็ค่อนข้างใหม่อยู่นะครับตัวนี้จะเป็น ดูตรงที่จะเป็นสีเขียวนะครับไฟเต็มตลอดนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Airbag ABS มาให้นะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตต่างๆนะครับ หัวน็อตต่างๆไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับน็อตเหลี่ยมยังคมนะครับตะเข็บรู ต่างๆกลมนะครับแล้วก็สติกเกอร์ที่เป็น serial number ของตัว body นะครับยังอยู่นะครับ อันนี้ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ สำหรับตัว Honda City อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ดูกันง่ายๆ ฝาไม่มีแกะก็คือสติกเกอร์จะมีอยู่2ตัวที่ซื้อไม่ได้นะครับที่จะเป็นสีเขียวคำว่า มอก.นะครับแล้วก็ สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ที่จะบอกถึง เลขตัวถังนะครับ2ตัวนี้ซื้อไม่ได้นะครับที่ศูนย์ไม่มีขายนะครับ ตัวนี้ก็บ่งบอกได้เลยว่า ฝาไม่มีแกะไม่มีถอดน็อตต่างๆไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ ตะเข็บ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตะเข็บตรงเบ้าโช้คนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นแก้มหน้า ด้านขวานะครับ ไฟไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีล้างเช่นกันนะครับ ตัวไฟไม่มีแตกลายงานะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของแก้มหน้าซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องเครื่องยนต์นะครับตัวเครื่อง 1.5 ลิตรนะครับเครื่องยนต์ VTEC สภาพค่อนข้างสวยค่อนข้างสมบูรณ์นะครับตัวเครื่องใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตะเข็บในส่วนของฝากระโปรงอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของประตูหน้าด้านขวานะครับ เม็ดอาร์คอะไรต่างๆยังอยู่ครบนะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีแตก ตอกใหม่นะครับ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ข้างประตูยังอยู่นะครับ และอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หัวน็อต ประตูหน้านะครับ ก็ ทุกประตูเหมือนกันนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่แบบ ครบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับตัวนี้เป็นCity รุ่น 1.5 V Plus นะครับตัวนี้จะเป็นแบบปุ่ม Push Start นะครับกุญแจเป็นแบบรีโมท แบบ Smart Key นะครับ สำหรับที่ประตูซ้ายขวาด้านหน้านะครับเขาจะมีตัวปุ่มกดปลดล็อกคลายล็อกนะครับแล้วก็กุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับออปชันของเขานะครับก็จะมี Airbag ABS นะครับ เดี๋ยวเราดูมุมกว้างกันนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นV Plus นะครับ V Plus ก็จะเป็นแบบปุ่ม Push Start นะครับแล้วก็จะมีหน้าจอแบบ Touch Screen และ Air Digital นะครับตัวนี้ให้พวงมาลัย Multi Function มานะครับ แล้วก็ Airbag ABS ภายในเบาะหนังเป็นกระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นDVD VCD นะครับแล้วก็มีช่องเสียบ USB และ HDMI ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้พวงมาลัย multifunction ปุ่ม Push Start นะครับ ตัวนี้ภายในเบาะหนังนะครับ เบาะหนังของเราหุ้มใหม่นะครับเพราะของเดิมเป็น มันจะแตกลายงานนะครับโดยส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวคอนโซล ต่างๆไม่มีรอยนะครับ ภายในก็ค่อนข้างสวยนะครับ สำหรับในส่วนของหลังคานะครับหลังคาก็จะเป็นแบบหลังคาเดิมจากโรงงานเลยนะครับขาวแล้วก็สะอาดนะครับตัวนี้ ไม่สกปรกนะครับ สำหรับตัวเบาะเองก็ไม่มีแตกไม่มีทรุดนะครับ เบาะยังเต็มทุกตัวนะครับ ภายในห้องโดยสารภายในก็ค่อนข้างกว้างนะครับเบาะนั่งแถว2ก็ตัวนี้ตัวเบาะค่อนข้างใหญ่นั่งสบายนะครับ ตัวนี้เวลานั่ง เข่าไม่ชันนะครับ ไม่ปวดขาครับตัวนี้ เดี๋ยวเราดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ตัวคอนโซลนะครับ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 128,000 กว่าโลนะครับ ตัวนี้ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะครับ ภายในห้องโดยสารก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ นั่งก็ค่อนข้างสบายนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านซ้ายกัน ถือว่าสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจนะครับ ตัวแผ่นเพจ รอยยิงรีเวทอะไรต่างๆยังอยู่นะครับ ยังอยู่ไม่ได้แกะแล้วยิงใหม่นะครับ หัวน็อตก็ยังแบบ เดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะครับ สำหรับของ Honda City นะครับ ตัวด้านท้ายนี่ค่อนข้างกว้างนะครับ ใส่ของสัมภาระอะไรต่างๆได้ค่อนข้างเยอะนะครับ กว้างมากๆนะครับตัวนี้ ยางอะไหล่แม่แรง บล็อกประแจขันล้อต่างๆยังอยู่ครบนะครับ ตัวท้ายไม่มีแบบรอยเจาะแก๊สรอยอะไรต่างๆรอยชนไม่มีนะครับ น้ำยา เม็ดอาร์คอะไรต่างๆเดิมนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างสวยมากๆนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบนอกกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราชมรอบนอกกันอีกทีนะครับ สำหรับตัวนี้เป็น Honda City นะครับ รุ่น 1.5 V Plus นะครับ เครื่องยนต์ VTEC รถปี 2014 นะครับ ราคาอยู่ที่ 375,000 บาทนะครับ ตัวนี้ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดซื้อสด คันนี้ไม่มีแวตนะครับ จบราคาไหนราคานั้นจ่ายค่าโอนพอนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมโอนนะครับสำหรับตัวนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ เราการันตีให้ 100% นะครับ สำหรับโชว์รูมเต็นท์รถของเรานะครับอยู่ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ แถวต่างระดับชิมพีนะครับ ถ้ามาจากบางบัวทอง จะอยู่ก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบรมราชชนนีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ จะแวะเวียนเข้ามาดูรถของเราหรือโทรสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะเข้าไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะครับ พิมพ์คำว่า UK Car รถยนต์มือ2คัดสภาพเพื่อคุณนะครับ เราก็ยังมีรถอีกมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับ ให้เลือกให้ชมกันมีทั้ง รถเก่ารถใหม่หลากหลายราคานะครับ ก็ พี่ๆท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของเราไว้ด้วยนะครับเผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอัปเดตให้จะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมรับติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ